สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปนะครับพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูให้ชมกันนะ วันนี้วันที่ 9 เดือน 10 ปี 2568 ครับพี่น้อง ดูสถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยา เริ่มปริมาณเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะพี่น้องดูดิ จะ ประมาณอยู่ประมาณเมตรกว่าๆก็จะล้นกำแพงเขื่อนนะ น้ำแดงมากเลยครับ เพราะว่านี่จะเป็นน้ำ ไหลลงมาสู่จากภาคเหนือนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรนั่น แข่งกันเฮ้ยจีวรบินเลยครับพี่น้อง โอ้จีวรบินเลย นู่น โอ้ จีวรบิน โอ้ ดูจีวรบินเลยครับพี่น้อง โอ้ ดู เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะ พี่น้องแต่ตกไม่แรงก็ แต่ตกทั้งคืนเลย นี่จะเป็นสนามโรงเรียนวัดมะขามนะครับพี่น้องน้ำก็ท่วม ขึ้นมา ไม่เยอะพอประมาณนะครับ มะละกอ เอาไปตำ เอาโรงเรียนวัดมะขามยังไม่หยุดเหรอ โอ้หยุดแล้วเนี่ย ดูมะละกอพี่น้องปลูกมะละกอด้วยนะ มะละกอกันกำลังหน้าตำเลย อันนี้จะเป็นยอดมะขาม ม้วน ไม่ได้กินในหมูปิ้งหลายวันเลยเนี่ยไม่ได้จอดรถทางด้านนี้ม้วนเอ้ย ม้วนยิ้มหน่อยดิ ยิ้ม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 ก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน วิธีการวิธีทำวิธีกวนข้าวทิพย์นะครับพี่น้อง ประเพณีกวนข้าวทิพย์นะ ผมเคยถ่ายคลิปไปครั้งหนึ่งนะ ดูเต้นด้วยฮะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
คนหล่อประจำตลาด ค่ะ
พี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าประเพณีกวนข้าวทิพย์นะครับดูดิ เนี่ย จะใช้ฟืนนะเสียงดังบรรยายไม่ได้เนี่ย เสียงดังบรรยายไม่ได้เลยครับ มีการเต้นด้วยนะ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ดูเลยพี่น้อง มีเต้นจังหวะด้วยฮะ โอ้พี่น้องโอ้ ควันไฟ เป็นหม้อใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆนะน้อง กระทะใบใหญ่มากเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ จังหวะมันได้ครับจังหวะมันได้ ดูดิจังหวะได้ จังหวะมันได้ครับ นี่เขาเรียกว่าประเพณีกวนข้าวทิพย์ บุญกฐินวัดมะขาม ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย